เลยอ้าว
ไม่ใช่
รับรางวัลได้อย่างนั่นเอง
วันเด็กแห่งชาติ
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แหมเป็นการทดสอบเป็นการทดสอบเก่งมากลูกเก่งมากอ่า
คำขวัญวันเด็ก
อ่า
ทุกโอกาสคือ
นะครับหมดหรือยังครับรายการแสดงของเรา
การเรียนรู้
ยัง
พร้อมปรับตัว
ไม่จบนะครับเสิร์ฟมาอย่างจุใจเลยวันนี้
เอ้ยพร้อมปรับตัวสู่
นะครับ
อนาคตที่เลือกเอง
อ่าอ่ามีย่าเอาคำขวัญวันเด็กแห่งชาติให้พ่อ
เอาตรงนี้เอาคำขวัญวันเด็กก่อน
มาเร็ว เร็ว
พูดพูดตรงนี้อย่าเพิ่งกินไอติม
เอาคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ได้ไหมอ่ะ
ทุกทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัว
จะมาร่วมงานวันเด็กของเราทุกปีครับ
สู่อนาคตที่เลือกเอง
บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานี่เองนะครับ
เก่งมากโอเค
ทางพันธมิตรทาง
แล้วสวัสดีครับผมสวัสดีวันเด็กแห่งชาตินะครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ เท่าไหร่นะ วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกรานะครับผมวันเด็กแห่งชาติเนาะ ก็พี่มิย่ามีแสดง ที่ทุ่งคำน้ำแซ่บนะครับ กำลัง จะออกไปส่ง พอดีว่าคุณครูนัดเจ็ดโมงครึ่งตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้วนี่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย พาแวะซื้อขนมก่อนเผื่อหิวข้าวหิวอะไร ก็มากับพี่หญิงเหมือนเดิม มา ไปซื้อขนมก่อน ไป วานพี่มิย่าก็มีเต้นหนึ่งงาน ไปเต้นอยู่ที่ลาน ลานลานไหนอะลูกไปเต้นอยู่ตรงไหนวาน
ใกล้ๆค่ะใกล้ๆตรงคำน้ำแสบค่ะ
ใกล้ๆกันปะ วะ ลานสุขใจใช่ไหมอะ แต่ก่อนก็พี่หญิงจะได้เต้นค่ะตอนนี้พี่หญิงโตแล้วเขาไม่เอาแล้ว
ตอนตอน
อ่า
ตอนที่พี่ไปรับประดิษฐ์น้อยจีน
อ่า อืม
ตอนที่พี่ไปรับประดิษฐ์น้อย
อืม อืมตอนที่พี่ตรงที่พี่รับบัณฑิตน้อยใช่ไหม อันนี้ปีนี้น้องมิยาก็จะได้รับบัณฑิตน้อยตรงนั้นนะ
ได้รับ
เออได้รับดิเพราะว่าอนุบาลสามใช่ไหม
อนุบาลสามแล้วค่ะ
ใช่
แต่
ใช่
แต่ถ้าปหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าปหนึ่งครูเขาจะให้สอบ
เราไม่ให้รับแหละถ้าปหกนนเขาถึงจะให้รับอีก เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ถึงสี่แยกไฟแดงแล้ว
อ้าว
แล้ว ถึงแล้ว สองโมงเช้าพอดี
โอ้โอ้ no
ไป ถึงแล้ว
ดีนะที่มาทัน
อ่าโอเค เดี๋ยวไปรอดูหน้าเวทีเลยครับ
เต้นเก้าโมง เอ้ยเขาเต้นเก้าโมง
อืม เขาถึงเก้าโมงนู่นไปรวมตัวกัน
ของเทศบาลเมืองวารินชำราบก็มาร่วมกันนมัสการ
ตอนนี้ก็พี่มิยาก็มาถึงแล้วนะครับ
บูธกางเต็นท์ให้เด็กๆของเราวันนี้
ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้ว
ได้ร่วมกันแสดงออก เลือกรับของรางวัลนะครับ
เดี๋ยวรอรอ รอเขาเปิดงานก่อนเนาะ วันนี้คุณครูก็เติมหน้าเติมปากเติมอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แคบลง
ก็รอดูตอนน้องมิย่าแสดงนะ
อ่าเริ่มเริ่มแคบแล้ว ใช่ใช่
แต่ก็บรรยากาศเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวมิย่าเต้นเสร็จเดี๋ยวจะพาเดินไปรอบๆพี่หญิงจะพาเดินไปรอบๆโอเคไหมโอเค
มีรถไถสองคันเอาไว้ขับแข่งกันไหมเนี่ย ใช่ ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูบ้านพี่สิงห์เนาะ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวให้เต้นเสร็จกันเนาะลุงเนาะ
เป็นโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตะโพ
โอเค
หนูน้อยทบช Dancing Show Let's enjoy the show together สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนภศรเกษรบัว
ปวดขาแล้ว
หนูเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนเทศบาลวังแล้วค่ะ
โอ้โห เปิดชุดการแสดงไม่ธรรมดานะคะ แดนเซอร์ของเราวันนี้หลากสีจริงๆค่ะ
คุณนะอ้าวขอเสียงปรบมือด้วยโอ้โห
โอ้โห น่ารักมากๆเลยลูก
ตะมุตะมิ
สดใสมากดูสีสันนะคะ
อ่า
หลากสี
รับรางวัลด้านข้างเวทีเลยครับเอาขวาหันเลยลูกนะ
โอ้โห
รับรางวัลด้านข้าง
น่ารักมากทำให้ท่านผู้ชมของเรานะคะ
คุณแมนครับตอน ตอนตอนเป็นเด็กมีโอกาสแบบนี้ไหม
จะหิวข้าวมากเลยนะครับตอนนี้ แดนเซอร์เราหิวข้าวมากเลยนะครับผม
จบลงแล้วนะคะ
กินหมดไหมเนี่ย
อ๋อยัง
ฮะ
เอายัง
นะคะยังยังมีอีก
แล้วกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราพาไปเดินรอบเนาะ โอเคไหมหรือจะดูโชว์ก่อน
แล้วก็ไประบายสีกับหนูด้วยนะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวไประบายสีกับเพื่อนๆโอเค
ครับชุดการแสดงสาวน้อยขาแด
เดี๋ยวเราเอาเพลงใน YouTube Studio เลย
นนะครับจากโรงเรียนเทศบาลวารินวิทยาคารนะครับ
แล้วเขียนชื่อตัวเองได้ไหมอะลูก พี่หญิงอ่านว่าอะไร อ่านพี่หญิงเอาอ่านว่าอะไร
ทุก ทุกโอกาสคือการเรียนรู้
ด้วยคำขวัญวันเด็กนะครับ
เอาใหม่เอาเริ่มแต่ข้างบนเลย
อันนี้เหรอ
ขาหันลูก
อ่าข้างบนเลยวัน
รับรางวัลด้านหลังเวที
วันเด็กแห่งชาติ
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แหมเป็นการทดสอบเป็นการทดสอบเก่งมาก
เออ
คำขวัญวันเด็ก
ลูกเก่งมากอ่า
อ่า
ทุกโอกาสคือ
นะครับหมดหรือยังครับรายการแสดงของเรา
การเรียนรู้
ยังค่ะ
ยัง
พร้อมปรับ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะครับเสิร์ฟมาอย่างจุใจเลยวันนี้
ตัว เอ้ยพร้อมปรับตัวสู่
นะครับ
อนาคตที่เลือกเอง
อ่าอ่ามีย่าเอาคำขวัญวันเด็กแห่งชาติให้พ่อ
เอาตรงนี้เอาคำขวัญวันเด็กก่อน
ไปเร็ว เร็ว
พูดพูดตรงนี้อย่าเพิ่งเขียน
เอาคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ
แสดงนะคะเป็น
ได้ไหมอ่ะ
ทุกทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัว
จะมาร่วมงานวันเด็กของเราทุกปีครับ
สู่อนาคตที่เลือกเอง
ท่านผู้มีเกียรติของเรานี่เองนะครับ
เก่งมากโอเค
ทางพันธมิตรทาง
ระบายต่อไปเลยครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราระบายสีเสร็จเดี๋ยวพ่อจะพาเดินเดินไปทางนู้นทางนู้นเลย เดินไปเดิน
เดินไปดูว่ามีอะไร
เดินไปดูบูธอ่าเดินเดินไปดูบ้านผีสิงด้วย มีบ้านผีสิงให้ดูด้วย
น้องหนูจะไปเข้าบ้านผีสิงแต่หนูกลัว
เออ
มันไม่มีอะไรหรอก
<laughs>
สุรชัยบุญเรือง
มัน ไม่กลัวพี่หรอก
ครับ
พี่ไม่แต่งหน้า
เออ
มันก็ตกใจพี่อยู่แล้ว
เออ
จัดเวทีสักนิด
เออ
ไม่ถ้ามันถ้ามันเห็นหนูมันก็วิ่งหนีหนู
หนึ่งเวทีหมู่บ้านของเราวันนี้ดูน่าสนับตาครับด้วย
เออ
เข้าไปแล้วเลย
ความตะมุตะมิความน่ารักนะครับเกิดปังมากนะครับ
โอเค ไปกิน นี่ก็มีไอติมกินด้วยนะครับ
หนึ่งในเยาวชนนะครับ
แต่
คุณครู
ที่
ว่าหน้าหนาวอย่างนี้กินเยอะไม่ได้
แจก
เติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองของเราต่อไปดูแล
นะครับเดี๋ยวจะเป็นน้ำมูกนะครับ
หา
บ้านเมือง
เดี๋ยวรอรอ
กินอีกหน่อย
รอมีย่าระบาย
นี้ขอเริ่มต้นเวทีนี้กล้าแสดงออกนะครับแสดงความสามารถบนเวทีวันเด็ก
สีเสร็จก่อนพี่หญิงระบายสีเสร็จก่อน เดี๋ยวจะพาไปเลาะนะครับ
ป๊าป๊าไอติมนิ่มมากเลย
แห่งชาติในปีนี้ครับ
อ่า
ผู้สื่อข่าวมีทุกช่องครับวันนี้ นะครับช่วยกันนะครับช่วยกัน
อร่อย
ความ สำเร็จของเด็ก
ป๊าป๊าตรงนี้สีอะไร
ครับก่อนที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปนะครับของการศึกษาพร้อมหรือยังครับ
สีฟ้า สีขาวแหละ
เอาหมวกเป็นสีเหลืองได้ไหม
ได้ได้แล้วแต่เลย
พร้อมหรือยังเอ่ย
แล้วแต่เลย เอาที่ชอบเลย
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับชุดการแสดงเด็กดี
หนูชอบใส่สีชมพูพุ้งเข้าไปด้วย
เออ
มีแดนจากโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวพาไปรอแล้ว
บ้านเด็ก
ไม่เพื่อนพี่ไม่น้องไม่กลัวเลยนะ ทำไมเขาเก่งจังเลย ไปใช้หลักกระเตงดูนะ มาเลยอ้าว ไป เรามาทำอะไรกัน
ไข่ตั้งดึง
ฮะ
ไข่ตั้งดึง
เด้งดึง
ไม่ใช่
นี่มีย่าก็รอนะครับ
ตกใจ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เริ่มกลัวแล้วได้ยินเสียงลูกโป่งก็แต่ก็กลัวเลยนะครับ
ไม่ตกใจเฉยๆ
<laughs>
เปิดแล้วนะ
ได้ยินแค่เสียงลูกเปิดลูกโป่งแตก ปั้งเมื่อกี้ก็กลัวแล้วตกใจแล้ว ตอนนี้อะไรเนี่ยดับเพลิง ย่าจะไปดับเพลิง มีย่าจะเข้าบ้านผีสิง ทำไมอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดปิดเลยปิดเลยกดตอนนั้นมันก็ปิด เออเออเดี๋ยวมันเข้าไปก่อนค่อยเปิด